กับเมนูไข่ลูกเขยลาวาครับ ไข่แดงข้างในเนี่ยเยิ้มฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับราดน้ำซอสสามรสเข้มข้นเข้ากันดีมากๆต้มน้ำให้เดือดครับแล้วก็ใส่ไข่เป็ดลงไปใช้ไฟกลางนะครับจับเวลาให้ได้สัก7นาทีครับแล้วก็ช้อนขึ้นมานอกน้ำเย็นเลยครับเริ่มตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่หอมแดงซอยช้อนหอมแดงขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยแล้วก็นำพริกแห้งลงไปทอดต่อเลยครับคราวนี้ก็ใส่ไข่เป็ดของเราที่ต้มเรียบร้อยปอกเรียบร้อยนะครับลงไปทอดมาเริ่มทำน้ำสามรสกันแล้วครับใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะครับกับน้ำมันเล็กน้อยนะครับแล้วก็น้ำปลาดีอีก2ช้อนโต๊ะครับตามด้วยน้ำเปล่าอีกประมาณ6ช้อนโต๊ะครับใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีก3ช้อนโต๊ะครับฉ่ำเยิ้มตามที่ต้องการหรือเปล่านี่แหละครับยุ่นยุ่นนุ่มๆน่ากินมากๆราดน้ำสามรสของเราลงไปให้ทั่วไข่เลยนะครับโรยหอมแดงแล้วก็พริกแห้งลงไปได้เลยครับ